ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะมานะครับผมอัพค่าพลังหลุยส์ดิอาร์ตกันดีกว่านะครับผมเก้าเอ่อเก้าเก้าหกก็จริงแต่มันจะขึ้นถึงเก้าเก้าไหมไม่รู้ ไม่รู้นะครับผมหลุยส์ดิอาร์ตนะมาอัพเลเวลกันก่อน โอ้โหจะหมดแล้วปะเหลืออีกแปดสิบแปดเอง หาจากไหนวะเนี่ย เออแต่ช่วงนี้คนไม่แจกน้อยนะ แจกตัวอัพ อี เอ็กซ์ พี อ่ะ แจกทีก็ได้อัพอัพอัพได้แค่ตัวเดียวอะไรเงี้ย ได้แจกสักอีเวนต์สักยี่สิบอันอะไรเงี้ย อันหนึ่งหมื่นนะ บางทีก็โอ้โหหมดนะโอเค มา อัพ stat กันดีกว่า นะ เปิดสูตร เปิดสูตร เปิดสูตรก่อนสำหรับหลุยส์ดิอาร์ตนะครับผมจะมั่วไม่ได้นะฮะ auto ก็ไม่ค่อยดีนะเอาจริง ไม่ใช่ว่า auto จะดีบางบางตัวก็ก็มั่วเหมือนกันไปอัพโกไปอัพกองหลังมั่วซั่วไปหมดนะโอเค มาหลุยส์ดิอาร์ตนะตามสูตรก็คือจบสกอร์ใส่ไปสี่ใส่ไปสี่ก็ไม่ได้เยอะนะ ก็จบสกอร์ก็ไม่ได้เยอะนะนะอ่าจ่ายบอลจ่ายบอลใส่ไปสี่เหมือนกัน ก็ไม่ได้เยอะอีกแหละ เชื่ออะไรมันจะเด่นทางไหนวะเนี่ยนะฮะมันจะเด่นทางไหนล่ะครองบอลเหรอครองบอลใส่ไปสิบสองอาจจะทางนี้ละมั้งเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยมีเก้าสิบแล้วโว้ครองบอลโหดจัดนะครับผมครองบอลโหดจริงนะฮะโอเค น่าจะโกงเรื่องการครองบอลการเลี้ยงบอลนั่นแหละนะเด็กครับผมเด็กคือ speed ต้นนะใส่ไปแปดนะครับผมเด็กแปดเด็กแปดแปดสิบเอ็ดนะ speed ต้นเก้าสามปัดทุโอ้โหเก้าสามเลยเหรอชื่อไวจัดเลยนะเก้าสามอะ speed ต้นอะนะกระชากมันหายเลยนะนะฮะโลเวอร์อีกแปดเอาดิโลเวอร์อีกแปดหมดพอดีเป๊ะโอ้โห speed เชี่ยดูนะเกมรุกแปดสิบเอ็ดนะนะครองบอลอย่างโหดนะบางช่วงเก้าสิบเอ็ดเลี้ยงบอลเก้าสิบสี่แล้วบวกกับตัวเก้าสิบเอ็ดแต่จ่ายบอลไม่ได้เรื่องนะหรือถ้าลดลดจ่ายบอลล่ะว่าจ่ายบอลมันก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วนะลดจ่ายบอลค่าพลังอยู่เก้าห้าเออลดไม่ได้เลยวะนะลูกโมงเหรอโมงก็ไม่ได้ เพิ่มครองบอลไหมปุ๊บไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นเพิ่มเด็กไหมก็ไม่ขึ้นเพิ่มโลเวอร์ก็ไม่ขึ้น ก็ไม่ขึ้นอือหือแสดงว่าต้องต้องใช้ ไม่ขึ้นว่ะ เออ ทางเดียว สูตรเดียว ก็คือสูตรนี้เลยนะครับผม จบสกอร์สี่ ส่งบอลสี่ เอ่อ ครองบอลสิบสอง ได้แปด โลเวอร์แปด นะ ค่าพลังก็จะประมาณนี้นะฮะ แต่ที่เด่นๆจริงก็คือ ครองบอลโหดหาช่องดี แล้วก็ speed โคตรจัด speed โคตรจัดเลยนะครับผม พลังการยิงแปดหกได้ stamina ด้วยนะ โอ้โห บอกเลยว่าคนนี้ หืม ค่อนข้างดีเลยอะนะ confirm เลยแล้วกัน confirm เลยแล้วกันนะครับผม โอ้โห นะ stat โหดอาจจะไม่ถึงเก้าเก้าก็ช่างมัน โอ้เก้าแปดแบบไม่เฮ้ยเสียดาย จริงมัน น่าเสียดายว่ะเก้าแปดนะครับผม อีกสักหนึ่งก็ไม่ขึ้นให้นะ แม่งเอ้ย โอเค ลุยดิอาร์ตแต่ก็เจียมอยู่นะ skill เหรอ เป็นปีกจอมทำประตูว่ะ นะ skill เหรอ double touch ว่ะ มีหมุนตัว โอเค มี double touch มีหมุนตัว ดับบอลข้ามหัวชอบเธอ sole control ยิงถ้าอ่ายิงท่ายาก เปิดบอลริมเส้น โอเค ใส่ก้อยเวลาส่งหันหน้าหนีแล้วก็เลือกฟาว นะฮะ ก็ skill ก็จะมี double touch กับหมุนตัวที่แบบโอเคไปได้เลยนะครับผม แล้วก็เปิดบอลริมเส้น โอเค ผมว่าเจ๋วเลยนะลุยส์ดิอาร์ตน่าจะโหด น่าจะโหดจัดเลยแหละนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับอัพค่าพลังลุยดิอาร์ตนะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ โอ้แต่โรเบอร์สันไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ เก้าแปดเหมือนกันหรือเปล่า หรือว่าเก้าเก้า ไม่รู้เหมือนกันเปิดไม่ได้ นะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปลา บ๊ายบาย let's go.